สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกตะแบกสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะสวยๆน่ารักน่ารักกันเลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะดีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 45 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้นแล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะเส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างพับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วก็กดริบบิ้นลงไปได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่4นะคะ เราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3และก็4นี่นะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย แบบนี้ก็จะชน1รอบพอดีนะ แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่4ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้าย แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานใต้กลีบนี้เลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วเราจะให้กลีบตัวนี้นะคะ พองนิดนึงแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ในแบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกแบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะมาออกด้านบนนะ แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ให้สวมเอากลีบด้านบนนี้นะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ใต้กลีบที่เราสวมนี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมจับกลีบตัวนี้นะคะ ให้ไปอยู่ใต้กลีบ ด้านบนแบบนี้นะ จับกลีบไปพร้อมกันเลย ในแบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในแบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ดูความสวยงามกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะคะ นี่นะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกตะแบก สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ